แล้วพอเราลองใช้แล้ว 7 วันอ่ะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงผิวเราดูขาวแบบสุดๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นน่าก็ต้องใช้ต่อ วันนี้นาราจะมาบอกเคล็ดลับความสวยของนาราเคปกระเทยว่าทำไมถึงสวยขึ้น
นาราแฟนคลับถามว่าทำไมนาราผิวดีขึ้น
เชื่อว่าหลายคนจะเห็นคลิปใน TikTok นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่นาราผิวดีขึ้นอ่ะให้ดูภาพอดีตก่อน คือจะบอกว่านาราเนี่ยเป็นคนผิวดำผิวหมองคล้ำเพราะเราเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเอง แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่าคนที่ผิวขาวขึ้นหรือว่าผิวเนียนขึ้นอ่ะ มันจะดู clean ดูสะอาด นาราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นเราต้องขาวขึ้น เราต้องสวยขึ้นเพื่อที่จะผอมด้วยสวยด้วย ตั้งแต่นาราลดน้ำหนักมาเนี่ยนาราดูแลผิวพรรณมาโดยตลอด นาราจะใช้ของดีหมด ฉะนั้นเนี่ยตัวบำรุงเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
แล้วนาราชอบพี่อั้มถึงขั้นไหนคะ
เอาตรงว่าชอบมาก แล้วก็สินค้าทุกตัวนาราซื้อตามหมดทุกอย่าง เพราะว่าการที่เขาจะรับพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนอะแบรนด์นั้นน่าต้องดีจริง เพราะเขาไม่เคยเสียหายเรื่องนี้ไง แล้วก็โอเคทะแดนตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการเป็นนาราและสวยขึ้นในทุกวันนี้นั่นก็คือการบำรุงผิวของตัวเองค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าก่อนที่นาจะดูแลตัวเองเนี่ย เมื่อก่อนผิวนาไม่ดูขาวมีออร่าขนาดนี้ เป็นคนที่ผิวหมองคล้ำ เพราะเราถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเราผ่านแดดผ่านลมไม่ได้ผ่านการดูแลไง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีผิวที่เสีย ผิวที่แห้งกร้าน ผิวหมองคล้ำ ผิวไม่ใช่ผิวผู้หญิงอะเข้าใจปะแต่ใจเราอยากเป็นผู้หญิง สภาพเราไม่เหมือนผู้หญิงไงแต่มีตัวหนึ่งที่นาราเนี่ยถูกใจและแอบใช้มาโดยตลอดนะคะ นั่นก็คือทะแดน The Elf Nano White Booster Premium White Plus Body Cream นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 12 ชนิด นารารู้สึกว่าตัวเนี้ยเราเคยรีวิวมาแล้วในตัวที่เป็นโดส ซึ่งตัวเนี้ยเขาออกมาใหม่แล้วพี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ นารารู้สึกว่าอยากจะลองใช้ก็เลยทักไปหาเจ้าของแบรนด์บอกว่าแม่คะหนูขอลองใช้หน่อยได้ไหม แล้วพอเราลองใช้แล้ว 7 วันอ่ะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงผิวเราดูขาวแบบสุดๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นน่าก็ต้องใช้ต่อ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นารามั่นใจกล้าใช้ The elf ตัวนี้นะคะ เพราะว่าหรือป้าพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาคือตัวแม่อันดับหนึ่งก็คือพี่อั้มพัชราภา พี่อ้ำจับอะไรเขาก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วป้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนาราถึงกล้าใช้ข้างในเนี่ยเปิดมาท่านผู้ชมคะจะเห็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระปุกสีแดงน่าใช้มาก พูดถึงกลิ่นนะเขามีความหอมธรรมชาติเพราะตัวนี้เขาเป็นกลิ่นลิขสิทธิ์ของแบรนด์ The elf เลย ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ อย่างเข้มข้นจะช่วยในเรื่องทำให้ผิวกระจ่างใส ฟื้นฟูนะคะ จากผิวที่แห้งเสียผิวดำกรรมพันธุ์เนี่ยตัวนี้สามารถช่วยได้ และที่สำคัญนะคะ ผิวที่เราดูแบบว่าหยาบกร้านเจอแดดอะไรเข้ามาเนี่ยตัวนี้มันจะฟื้นฟูได้ดีเลย ตัวนี้สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะใช้อยากจะฟื้นฟูอยากให้ผิวเราดูกระจ่างใสจริงๆอ่ะตัวนี้นาราทดลองเองแล้วคนก็เห็นได้เลยว่านาราเนี่ยขาวขึ้นสำหรับเมื่อเราเจอแดดหรือว่าผิวหมองคล้ำผิวอะไรก็ตามนะคะ ตัว The elf เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูแลผิว อยากจะฟื้นฟูให้กับผิวให้ผิวเราดูสวยและมีออร่านี่แหละค่ะคือความลับของนาราแต่ไม่ได้จบแค่นี้นะคะสำหรับใครที่อยากแบบผิวขาวไวแบบมีประสิทธิภาพนะคะ ต้องใช้คู่กับนี่ค่ะ Nano White Dose ค่ะ คือจะบอกว่าตัวนี้นาราเนี่ยแอบใช้มานานมากเป็นตัวเริ่มแรกก่อนที่นาราจะมาใช้ตัวนี้อยากจะบอกเลยนะวิธีใช้คือง่ายมาก สมมติว่าเราอยากขาวแบบเร่งด่วนพี่นาราพวกนี้ต้องไปเจอผู้ชาย ง่ายมากเลยนะคะแค่เราใช้กับตัวนี้ค่ะ Nano White Booster นะคะ แล้วก็ผสมกับ Nano White Dose นะคะนี่ผสมกันนะคะ แล้วก็ทาเข้าไปบนผิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงขาตรงแขนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ คออะไรอย่างเงี้ยตอนที่นาราเนี่ยเป็นสาวอวบนะคะ นาราเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องคอพับ ตรงขาหนีบตรงแขนอะไรเงี้ยคือมันทำให้นาราเนี่ยคอดำแต่คือจะบอกว่านาราใช้คู่กันตัวเนี้ยมันช่วยรักษาตรงคอ ตรงข้อพับอะไรของนาราเนี่ยมันทำให้ดีขึ้น ผิวนารากระจ่างใสขึ้นแบบทั่วบริเวณ และนี่แหละค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยผิวกระจ่างใสทำให้เราเนี่ยดูมีค่า The elf ค่ะ